สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง108อีสานบ้านนา มีเนื้อหาสาระดีๆวันนี้มาฝากกันคือ เป็นบอนกระดาษด่างที่ลายสวยๆเนาะครับผมทุกท่านอันนี้ก็คือ บอนกระดาษด่างที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะทุกท่านอันนี้จะเป็นการ มาอัปเดตให้ชมกันเนาะก่อนที่เราจะไปเบิ่ง ว่า ตอนนี้ภาพปัจจุบันเพิ่นนั้นออกหน่อแล้วครับผมแต่ว่ามาให้เบิ่งความสวยงามของเพิ่นก่อนเนาะทุกท่าน อันนี้ก็คือลายกระจาย3สีเนาะทุกท่าน มีเขียวเข้มเขียวอ่อนแล้วก็สีขาวตัดกันสวยงามมากๆครับผม นี่ครับ คือ รายละเอียดนั่นก็ จะให้ซูมให้เบิ่งเลยครับผมนี่ครับจะประมาณนี้ครับผม เป็นเสน่ห์ของไม้ด่าง ถ้า แม่พันธุ์ดีหรือว่าสายพันธุ์ดีเนาะทุกท่าน ก็จะเป็นกระจายแบบนี้ครับผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบางต้นครับผม ทุกต้นนั้นไม่ได้ลายเหมือนกันครับผมทุกท่าน เป็นเสน่ห์ของไม้ด่างนั่นอยากมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันครับผม แล้วก็ จะมาให้ชมนี่ครับตอนแท่น1 เดือนผ่านไปเนาะทุกท่าน อันนี้คือเป็นงอกหน่อขึ้นมา มีทั้งเผือกทั้ง ด่างลายสวยๆครับผมทุกท่าน อันนี้คือ ผ่าน มาอีกประมาณ1 เดือนนะครับผม บางคนสงสัยว่า ประมาณ ใดจึงจะงอกหน่ออันนี้ประมาณ4 เดือนกว่าหรือ5 เดือนแล้วครับผมทุกท่าน หน่อมันก็งอกออกมาสวยงามมากทีเดียวครับผมทุกท่าน จะให้เบิ่งความสวยงามของเพิ่นเนาะทุกท่านขาวสวยงามทีเดียวครับผม นี่ยอดใหม่กำลังจะแทงขึ้นมาครับผม นี่ ซึ่งต้นนี้ ค่อนข้างที่จะลายสวยผมเลยตั้งทำแม่พันธุ์เพิ่มไปอีก1ต้นเนาะทุกท่าน เห็นบ่ครับ อันนี้ถ้าเรา มีไข่อยู่ข้างล่างนั้นเนาะเพิ่นมีหน่อมีไข่เพิ่นก็จะงอกขึ้นมาเองครับผมถ้าเราไม่ทำการแยกออกมาเนาะทุกท่าน นี่จะมีคนสนใจ พอสมควรครับผมว่าถ้าเราไม่แกะหน่อออกมานั่นจะ งอกบอครับผมนี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่ครับอีกต้นหนึ่งก็งอกขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับ ถ้าเราทิ้งไว้เนาะทุกท่านเราโบทำการ แยกหน่อออกมาแยกไข่ออกมาครับผมก็จะงอกประมาณนี้ครับผม สำหรับคนที่ เลี้ยงเนาะอันนี้คือปล่อยทิ้งไว้เลยเนาะครับผมคือไม่ต้องไป ลื้อไข่ลื้ออย่างเพิ่นครับผมทุกท่าน แต่ว่าข้อดีของการไม่รื้อไข่คือเพิ่นจะต้นโบโซมครับผมทุกท่าน อันนี้ก็ จะใส่ เกล็ดปลาตากแห้งลองดูครับผมทุกท่าน ปรากฏว่ากะ ต้นไม้งามดีคือกันครับผมทุกท่าน นี่คือเป็นเกล็ดที่ตากแห้งแล้วครับผม ถ้าเปียกๆอ่ะจะหมดเจาะเด้อทุกท่าน ครับผม อยากให้ทุกท่านได้ศึกษาเบิ่งครับผม และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นแม่พันธุ์ของผมเนาะครับผม นี่ ปล่อยทิ้งไว้ก็กำลังงอกหน่อขึ้นมาแบบนี้ครับผม ไข่ที่ผม รื้อไปแจกวันก่อนเนาะทุกท่าน คือต้นนี้แหละครับผม แล้วก็ ไข่ที่อยู่ข้างล่างนั่นก็ผมจะปล่อยให้งอกเองเนาะทุกท่าน ถ้ามันงอกออกมาแล้ว ก็จะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับต้นนี้ ก็มีคนโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับถ้าลายสวยๆอย่างนี้ก็ขายได้เรื่อยๆครับผมทุกท่านเป็นลายกระจาย สวยๆครับผมทุกท่าน มีลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ ให้แข็งแรงสักพักค่อยส่งให้เนาะครับผม สำหรับคนที่สนใจ อยากได้บอนกระดาษด่าง ในช่องของผมนั่นก็ อดใจรอสักครู่เด้อครับผมทุกท่านจะมี มาแบ่งปันเรื่อยๆสำหรับบอนกระดาษด่างแต่ถ้าแบบ ลายที่ด่างไม่สวยผมก็บ่ค่อยได้ทำการขายออกไปเพราะว่า จะบ่ค่อย งามเนาะทุกท่านขอเก็บไว้เลี้ยงเองก่อนครับผมแต่ถ้าสำหรับสวยๆก็ ค่อยจะแบ่งปันออกไปครับผมนี่ครับ เป็นลายเหมือนต้นแม่ของเขา ที่เป็นกระจายสวยๆแบบนี้เลยครับผมทุกท่าน นี่เป็นลักษณะของแม่พันธุ์ที่ดีเนาะทุกท่าน ก็อยากฝากให้ท่านได้ศึกษา นำช่องผม เรื่อยๆแล้วก็กดติดตามไว้เด้อครับผม กดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมลง เพื่อเป็นการอัปเดตเรื่อยๆครับผม นี่ การ ปลูกไม้ด่างนั้นมีมากมายหลาย อย่างเนาะทุกท่านให้ได้ศึกษาครับผมสำหรับคลิปนี้ ได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ